สวัสดีครับ อาจารย์หมอยา แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับ ผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่งนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีๆนะครับ ก็เลยได้มาทำสมุนไพรดู่ทุ่งสูตร 2 นะครับ ดู่ทุ่งสกัดเย็นผสมกวาวเครือแดงนะครับ การสกัดเย็นก็ใช้ง่ายๆนะครับ หม้อหุงข้าวเราเนี่ยครับ แต่ว่าใช้ไฟอุ่นนะครับ ใช้ไฟอุ่น ห้ามกดสวิตช์นะครับ อุ่นไว้ประมาณ 3 วันนะครับผม เพื่อไล่แอลกอฮอล์ ข้างในนี้ก็จะเป็นน้ำของดู่ทุ่งนะครับ ดู่ทุ่งหมักกับแอลกอฮอล์ หมักกับน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีกวาวเครือแดง เราก็จะเอามาหุง หุง หุงนะครับ หุงสกัดเย็นก็คือหุงไฟเย็นนะครับ จุ่มได้ อุณหภูมิก็ประมาณ 60 องศานะครับ ห้ามเกินนั้น ถ้าเทียบกับสมัยโบราณก็จะเป็นอุณหภูมิแดดนะครับ ความร้อนอย่าให้เกินแดด แดดจัดๆนะครับ ก็โบราณก็จะเอาไปใช้แดดนะครับ เป็นส่วนประกอบ แต่ทุกวันนี้ก็พัฒนามาตามยุคตามสมัยนะครับ จักรกฤษก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมานะครับ หุงไปเรื่อยๆ ทิ้งไว้ครับ เพื่อไล่แอลกอฮอล์ออกนะครับ เราใช้แอลกอฮอล์ไปสกัดนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ใช้เหล้าโรงเหล้าต้มก็ได้มาสกัด แล้วก็มาหุงไล่เหล้าออก แล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าว น้ำมันดอกว่านขันหมากเศรษฐี น้ำมันงา น้ำมันอะไรที่เราต้องการผสมลงไปแทน แค่นั้นเองนะครับ หลักการง่ายๆ แล้วก็หุงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ในการหุงก็ หลังจากที่เราหุงจนได้ ที่เปิดพัดลมเป่านั่นคือเป่าให้เร่งการระเหยนะครับ หลังจากที่เราหุงไปจนได้ คิดว่าได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะมาทดสอบว่าน้ำมันที่เราทำเนี่ยมันได้หรือยังนะครับ การทดสอบก็ใช้น้ำนะครับ น้ำเปล่านะครับ แล้วก็จุ่มมานะครับ นี่ครับ จุ่มมาจากหม้อที่เราหุง แล้วก็มาหยดลงในน้ำดูครับ เห็นไหมครับ ก็คือเอามาหยดเนี่ยต้องให้เขาเป็นสายนะครับ ให้เขาเป็นสายหยดลงนะครับ เป็นก้อน เป็นก้อนแบบนี้ครับ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็เลยเอาทิชชู่มาพันไว้ให้ดูนะครับ เราหยดลงไปในน้ำนะครับ หยดหรือยัง เอา ยังไม่หยด หยดลงไปในน้ำตึ้งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นก้อนลงไปก่อนแล้วค่อยแตกนะครับ สังเกตไหมครับ เป็นก้อนลงมาแล้วก็แตกเป็นเส้น ค่อยๆหยดลงไป นี่ก็เป็นตำรา เป็นตำรับของครูบาอาจารย์นะครับ แต่ถ้าเราหยดลงไปในน้ำปุ๊บ แล้วมันแตกอยู่บนเหนือน้ำเลย แสดงว่ายังไม่ได้ที่นะครับ มันจะหย่อนลงไป วิ่งลงไปก่อนเห็นไหมครับ แล้วก็แตกลงข้างล่าง แต่ถ้ายังไม่ได้ที่เนี่ย เราเอามาแตะตรงน้ำข้างบนปุ๊บ มันจะกระจายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับ สำหรับน้ำมันดู่ทุ่งสกัดเย็นผสมกวาวเครือแดง ตำรับของจักรกฤษนะครับผม ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ